วันไปเอ็กซเรย์วันแรกน่ะกาวร้ามฮะ
กาว
ร้าว
กาว
เอ้ยกามร้าว
พี่ พี่ขยันจังเลยนะแป๊บนึงแป๊บนึง
กามร้าวค่ะ
เออ
หน่อยนึง
กรามร้าว
ใช่ฮะใช่
ครับ
ลาม
กรามกรามร้าวบอกกาวร้าม กาวร้ามก็ฟัง กาวร้ามคืออะไร กรามร้าว
ไปกัน
ผวนผวนไม่เก่ง
ยากแต่ยากอยู่แล้ว แม่
ชีวิตผมก็
นี่ใบแพทย์
ไม่อยาก
ตอนนี้ใบใบตรวจของตำรวจใช่ไหมครับ
ไม่ไม่
ที่ไปส่งตัวไง
อันนี้อันนี้คือใบรับรองแพทย์ที่ไปเอ็กซเรย์จ้ะ
หมอ ที่ไปหาหมอมาใช่
จ้ะ
โอ้ยบางแสนนี่ผมก็แย่อยู่แล้ว พี่อุตส่าห์ไว้ผม พูด
กาวร้าว
พูดไม่ผมแปล พูดให้ผมแปลอีก กาวล้ามกามร้าวอ๋อ โอเค กาว
เดี๋ยวพี่
หยุดไม่ได้ใช่ละ เวรกรรม กาวล้ามกามร้าวอ๋อเข้าใจละ
ขอให้พี่บวช
อืมนี่คือเวลาเวลา
เดี๋ยวอะไรพี่
อะไรอีก
พี่ทำไม
รหัส
พี่ อะไร
อ่าครับ
คือตอนเนี้ยทุกคนผมขอความร่วมมือ ทุกคนเลิกพิมพ์คำว่าก้าวล้ามมาหน่อยได้ไหม คือผมเห็นคำนี้ไม่ได้
โอ้โห
คือหยุดหยุดพิมพ์คำว่ากาวล้าม เข้ามาใน YouTube กับ TikTok Facebook อย่าพิมพ์คำว่ากาวล้ามมาผมผมผมทนไม่ได้
ด่วน
ผมหลุดแล้ว เออ ไม่ต้องพิมพ์คำว่ากาวล้ามนะ
กาวร้าว
ก็พิมพ์ว่ากามล้าวมาก็
จะไปเอาขึ้นโต๊ะขึ้นแบบ
พี่ก็พูดผิดเท่านั้นแหละ เอาโอเค เอาต่อต่อต่อขอโทษ